โอเคนะครับบ้านโนนสง่าตำบลกระเทียม
ค่ะ
อำเภอสังขะเนาะ
ค่ะ
นะครับอยู่สุรินทร์บ้านเราเอง นะครับมีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ถามอีหลีเป็นโสดป่ะเนี่ย
โสดจ้า
โอ้โสดทั้งหมดเลย
บอบอที่โสดผัวตาย
ส่วนลูกสาม
ที่ที่โชว์นั่นศูนย์เจ็ดศูนย์อาจารย์ป้อมหยิบให้ใช่ไหมครับน่ะ
จ้า
อ๋ออาจารย์ป้อมหยิบให้นะครับอันนี้ก็คือ
แรกเลยที่มาถึงอ่ะ
อือหือ
ไอ้พูดถึงโสดนี่โสดออกข้างหรือโสดออกหน้าครับ
โสดอีหลี
โสดแต่บ่สด
โสดอีหลีโสดแต่บ่สด
เอาอายุตัวที่
นะครับว่าเป็นอย่างครับท่านผู้ชมก็ถือว่า
ผ่านสงครามมาหลายแล้วเนาะ
ทุกคนได้มาถึงแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับกับหลักกิโลให้โชคนะครับสารตาเซ นะครับถ้า ถือรางวัลที่หนึ่งกะ มาตั้งโรงทานใหญ่ๆโลดเด้อ
จ้า
จักเป็นอาทิตย์โลดช่องอำพ้นที่ได้มาอาศัยกินน้ำแน่
นี่ถ้าถ้าห้าใบนี้ก็ สาวน้อยเพชรบ้านแพงคุยกันแล้ว
เต้โอ
นี่มาเล่นอยู่บ้านผมไปเด้อวันที่สิบนี่
้ นะครับท่านผู้ชมนะครับ
มาเล่นแล้ว
นะครับ นะครับอีกนะครับ อีกคนดวงเฮงนะครับมาจากอำเภอ นะครับสังขละนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับเกือบจะเป็นสังขาบุรีอีกแล้วนะครับ เราไปดูที่หลักกิโลกันอีกนะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับมีแต่ผู้สวยๆงามๆนะครับจาก อำเภอสังขละนะครับเดี๋ยวไปที่หลักกิโลกัน นะครับวันนี้นะครับหลักกิโลนะครับ แทบไม่มีที่จะยืนจะนั่งนะครับคือเต็มเลยนะครับสำหรับคนที่มาไหว้ นะครับ แน่นจริงๆนะครับต้องบอกว่าแน่นจริงๆนะครับ นะครับมาทั่วสารทิศนะครับ นะครับที่หลักกิโลวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่า แน่นถนัดนะครับ นะครับ คือนะครับถ้าจะมาหลักกิโลนะครับมาขอโชคนะครับให้ขอเพียงอย่างเดียวอย่าขอหลายอย่างนะครับ ขอเลขทูบก็คือขอเลขทูบเซียมซีก็คือเซียมซีนะครับจะล้วงปิงปองก็คือ ล้วงปิงปองนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับล่าสุดจริงๆนะครับลอตเตอรี่ก็เต็มนะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน
นะครับผม
นะครับ คุณแม่มาจากไสเนาะ
แม่จะมาเพิ่มมาจากปราสาท
อ๋อปราสาทอ๋อขอให้คุณแม่เดินทางปลอดภัยเด้อนะครับครับ นะครับลอตเตอรี่เต็มเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมอาจารย์ป้อมจับเลขเด็ดอีกแล้วตัวไหนพี่
เจ็ดศูนย์
ศูนย์ครับ
เจ็ดศูนย์
นะครับ
โอ้โห
มาอยู่คู่กันเลยบ้านเนี่ย
นะครับขอให้โชคดีนะพี่ได้จักล้านนี่สิบสองล้าน
อาจารย์ป้อมย้ำอีกแล้ว
ครับผมสิบสองล้านครับ
ขอจักล้านเลยปะ
ได้ครับ
อ่าโอเคนะครับเพราะว่า ผมก็มีปัญหาเดียวกันนะครับคือ
channel พูดผิดแล้ว เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะถูกรางวัลที่หนึ่งเพิ่นจะให้ผมห้าล้านห้า
คุณ เห็นไหมทะเบียนรถนั้น
ที่เหลือเพิ่นเอาไว้ให้ไว้
หกศูนย์เจ็ดมาพอดีเลย
อ้าวหกศูนย์เจ็ดมาอีก
ศูนย์เจ็ดมาพอดีเลยนั่นน่ะ
อ้าวอ้าวหลบทางพแนอาจารย์ป้อม
เห็นไหมน่ะ
เอ้า
รถ
โอ้โห
สวนกันรถสวนกัน
รถสวนกัน
แมน
ป้ายทะเบียนศูนย์เจ็ดมาพอดีเลย
เอาเลยครับเจ้าเลย
เป็นรถพี่บ่
เข้าหา
โอ้มาพร้อมจะออกเลย
เข้าหา
นะครับ
เจ็ดศูนย์เจ็ด
โอ้โหท่านผู้ชม
ศูนย์เจ็ดเอาสวัสดีครับโอ้ยเจ็ดทำดี วายุศูนย์เจ็ด
ครับป้อม
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
สวัสดีครับผมสวัสดีครับไอ้โอ้ยสวัสดีพ่อกันโดน
ศูนย์เจ็ด วันนี้เลข เลขมามาพลิกอีกนิดนึง นะครับ อ๋อ
ไหลมาเท่มาก
อยู่นู่น นะครับจารย์ป้อมชี้ขึ้นข้างบนนะครับวันนี้ไม่คิดว่าเลขจะเปลี่ยนแบบนี้
ว่า
เจ็ดศูนย์
รถพระเจ้าสำลีเจ็ดศูนย์เออ
เนี่ย โอ้โหนะครับท่านผู้ชม
ที่อ่ะ ก็สายเกงอ่ะขาสั้นแหละครับผม
เปลี่ยนจริงๆ โอ้โหนะครับท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าอาจารย์ป้อมมาถึงปุ๊บ มีมีเซนมีเซนจังไหนดอกที่ตอนตอน
เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยว
นะครับ
เราเป็นการว่าขอสัมภาษณ์ส่วนตัว เป็นไงบ้างที่มาที่นี่เป็นผู้คนเข้ามาเยอะขนาดนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ดีใจมากๆไม่คิด
ฮะ
ดีใจมากๆไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้
ใจมากๆแล้วก็ เขาได้มาหาอาจารย์ป้อมเพื่อจะหวังเจออาจารย์ป้อมคนเดียวที่หลักกิโลเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ประทับใจ อยากจะกอด เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยให้ครบ ขนาดนั้นเลยเด้ นะครับ
คือคือยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเลยเออ
คือไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้
เยอะขนาดนี้
แมน
คอยแปลได้ยังไงครับผู้ชมคอยแปลได้ยังไง นะครับผมไม่รู้ว่าผมแปลไปได้ยังไง
นะครับ
ถึงจะแปลได้ผมก็ไม่รู้เรื่องครับผม
นะครับหลังจากจบคลิปนี้ก็พาหนุ่มอาร์มเข้าโรงพยาบาลไปเลยนะครับ
นะครับผมนะครับผม
อ่ะ มาดูอาจารย์ป้อมนะครับเลือกอีกแล้ว
ใครจะเอาใครจะเอา
นะครับ ไม่แน่นะวันนี้คือคือเลขเปลี่ยนไปนิดนึงนะมาเจ็ดศูนย์แล้วนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
เอา อันควรจ้องอีกแล้ว
คือจ้องมากเลยตอนนี้
จ้องอีกแล้วจ้องอีกแล้วนะครับ
อาจารย์ป้อมจ้องลอตเตอรี่นะครับวันนี้นะครับจะกินลอตเตอรี่ให้ได้เลยวันนี้ เอ้า
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วหมดแล้วจะสูง
ทะเบียนรถเมื่อกี้สองศูนย์เจ็ดทะเบียนรถเมื่อกี้สองศูนย์เจ็ดนะทะเบียนรถที่เข้ามาเมื่อกี้สองศูนย์เจ็ด
หกศูนย์เจ็ด จาสำลี
อ้าว
ฮะ
อ้าวดึงอีกแล้วดึงอีกแล้วสิบสองล้านโอ้โห นะครับไม่ไปไหนมาไหนเลยครับดึงให้อีกแล้วนะครับ โอ้โหอาจารย์ป้อม
โอ้เบิ่งดูเบิ่ง
โอ้โหนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ตามเจ้า
ดึงอีกแล้วนะครับขอให้โชคดีนะครับศูนย์เจ็ดเอาศูนย์เจ็ด มาจริงๆด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับอาจารย์ป้อมนะครับปล่อยทีเด็ดจนได้นะครับศูนย์เจ็ด
ดีก็มาด้วย
นะครับเหลือเชื่อนะครับไม่คิดมาก่อนเอาพี่ว่าดี
ดีครับผม
<laughs> ไปจับกล้องไปจับกล้องมา
จะ ออกจากบ้านออกจากบ้านมามาไกลวันนี้มาถึงนี่เนี่ยแปดที่แปดโลที่แปดโลกับบ้างจากจากจาก
กับอยู่บ้านผมเนี่ยผมอยู่แค่นดง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์สามสามพี่อาจารย์สามพี่
ครับ
โอ้เบาสัก
มาสักคักเอาลวด ฝากด้วยนะครับคุณว่าซักก็ได้
นะครับเลขเปลี่ยนจริง
เพราะว่านี่มาบ่อยนี่มาบ่อยนี่มาบ่อย
ๆแม่อยู่ที่ไหนครับแม่
ค่ะ
อยู่บ้านอยู่
อยู่ปางกูค่ะ
ปางกูอยู่ทางไหนหนอ
นี่อยู่ไหน
ปางกูสำโรงทาบปางกู
อ๋ออยู่ทางนี้เนาะผมบ่ค่อยหูจักทางนี้ <laughs> ขอให้แม่โชคดีเด้อ
ค่ะสา
ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อคุณแม่เด้อ
เบิ้งนี่ไร
นะครับโอเคนะครับอาจารย์ป้อมจับให้ตัวไหนแม่
สองศูนย์เจ็ดค่ะ
สองศูนย์เจ็ด
ค่ะ
โอ้โหคุณแม่รวยแล้วรวยน้ำใจนะครับถ้าถ้าคุณแม่ถูกรับรองว่าจะตั้งโรงทานกี่วัน
โอ้ย
สิบสองล้านเนี่ย
เจ็ดอยู่แล้วเหรอ
พูดพูดพูดไม่ถูก
พูดไม่ถูกเลยคือ
พูดไม่ถูกต้องต้องต้องถึง
แล้วท่านผู้ชม
คือจัดให้หนักเลย
เวลานั้นก่อน จ้า
คือคุณแม่จะไม่พูดไว้ก่อนนะครับขอให้ได้รับโชคใหญ่ก่อน
ค่ะ ค่ะ
โอเคตามใจคุณแม่
ค่ะ
นะครับตามนั้นขอให้คุณแม่โชคดี
ก็ไม่ลืมด้วยนี่ไม่ลืม
สองล้าน
ไม่ลืมด้วยอาจารย์ป้อมเตรียมตัวเลย
ผม
ไม่ลืม
นะครับเดี๋ยว
ศูนย์เจ็ดนะ
โอเคนะพี่นะ
เดี๋ยวจะพาไปอัปเกรด
นึกว่าจะถูก
ให้สวยงามกว่านี้
ใช่
นะครับเสื้อผ้าก็ต้องสวย
ผ้าสวยๆเสื้อผ้าต้องสวยใส่เออใส่ชุดสวยๆเลย
ใส่ชุดไทยด้วย ชุดสวยๆนะครับอาจารย์ป้อม นะครับ คุยกันตะโดนหรอกกินข้าวเศร้าไป
บอกว่าไม่บอกว่าให้กินข้าวเดี๋ยวจับกล้องให้หน่อย
กินข้าวไป
คือท่านผู้ชมคือผมบอกว่าให้กินข้าวนะบอกว่าให้กินข้าวหน่อย ไปนู่นเลย
โอ้คือรีบ
ผมผมก็เลยไปแวะเวนเซ่ผมไปแวะที่เวนเซ่ ไปแวะมาก็เลยซื้ออ่าอิวสิผัดมาให้
กันยังดี
แมนอิวสิผัดนะ
ซีอิ๊วผัดซีอิ๊ว
แมน ผัดซีอิ๊วก็บอกว่าให้กินไหมไม่กินคือบอกว่าเราเป็นห่วงเนาะลูกสุขภาพ
นะครับ อ้าว อุตส่าห์ดีใจว่าจะกินกลับไม่กินอีก
คือคือแกต้องจะมาที่หลักกิโลอย่างเดียวเลย
คือ
เพราะว่าเพื่อที่จะได้พบปะกับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน
โอ้โหคือไม่อยากให้ทุกคนรอนาน
ใช่ไหม ที่บอกว่าที่บอกว่าจริงๆแล้วคือไม่กินตัวมานี่เลยมานี่เลย
คือไม่อยากเอฟซีรอโดน
สมการรอคอย นะครับผมนะก็อาจารย์ป้อม
นะครับโอ้อาจารย์ป้อมเราคือดีแถบโอ้ยมาดีใจแล้วอาจารย์ป้อมเนี่ยเราคือใจบุญแถอาจารย์ป้อม
โอ้ไม่เป็นไรนะ
นะครับมอบนะครับวันนี้เลขเปลี่ยนไปนิดนึงนะมาเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ยังไง ยังไงก็มีข้าวกิน แต่ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ๋อยังไงก็มีข้าวกินนะครับไม่เป็นไร
นะครับอ่ะโอเคนะครับขอ
จบ บอแย่บเรียนแย่บเรียน
สำหรับคลิปนี้พอหรือยังหนุ่มอาม
ยังไม่พอครับผม
ยังไม่พอเอาถ่ายต่อ
ถ่ายต่อนะครับ
นะครับมาดูอาจารย์ป้อมจะเดินไปตรงไหนอีกอาจารย์ป้อมโอ้จะเป็นลมหรอคือเซ่แถบนี้ไปตามเฮา กินน้ำไป
ยังไม่ได้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำให้อาจารย์ป้อมกินน้ำก่อนนะก่อนก่อนที่จะเป็นลม
ไปเลย
นะครับวันนี้เดินที่แผงลอตเตอรี่เลยอย่างเดียวเลยนะครับ ข้าวไม่ยอมกินนะครับกลัวไม่ทัน เอฟ ซี นะครับสงสาร เอฟ ซี รอนาน นะครับ อาจารย์ป้อมก่อนจะหยิบดู เอฟ ซี จ่ายก่อนนะ ก่อนจะดึง โอเค
บ่มีปาดคอเลยระวังเลยเจ้า บ่มีปาดคอเลยเด้
ถ้าถ้างวดนี้นะอาจารย์ป้อมให้อีกนะรับรองครับลอตเตอรี่จะขายแป๊บเดียวหมด นะครับ
ชี้ให้หน่อยอาจารย์ป้อมตัวไหน
อ่ะ
ตัวนี้นะ โอเค
นะครับถ้าอาจารย์หยิบแล้วรับเลยนะครับไม่แน่นะครับ ขนาดเราเสี่ยงโชคที่อื่นเรายังเสี่ยงเลยแค่รับจากอาจารย์ป้อมนี่รับเลยครับรับรองมีโอกาสได้ตัวไหน
อันนี้รับอันนี้รับจาก จากมืออาจารย์ป้อมนะครับ
ตัวไหน
อ่า สองแปดครับ
สองแปด
อ่า มันหมานนะ
อันนี้คือ อันนี้อาจารย์ป้อมสุ่มนะ สุ่มให้ นะครับ สุ่มให้เพราะว่า
อะไรล่ะรอดีป่ะ
อยากจะหยิบนะครับ
นี่ร้อย
โอเคนะครับ
มันหมานนะอาจารย์นะมันหมานนะ
<laughs>
ของผมอ่ะมันต้องโค้งสุดท้ายอ่ะ
อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์ป้อมก็หยิบให้หลายท่านหลายคนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ กับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สิบหก กรกฎาคมหกหกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม